นิว
วันนี้แบบดีใจที่ทุกคนแฟนๆมาหาเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็โอ้ยมารอกันนานพอสมควรเลย ก็ขอบคุณที่พี่ๆมารอกันมากๆเลยครับ วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงใหม่แล้วก็เต้นก็คือเพลงเอ๊ะ
อ่าฮะ
ร้องแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกครับ ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็วันนี้ไม่ได้ร้องแค่เอ๊ะด้วยครับ มีอีกตั้งสามเพลงก็ถือว่าเป็นวัน ดีๆ
เออ
ของผมอีกหนึ่งวันเลยครับ วันที่ดีมากๆเลย
เออเนี่ย
สำหรับเพลงนี้ก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ก็ ถามว่าสดใสเหมือนเดิมไหมที่ผ่านมาก็ เอ่อที่ผ่านมาเพลงแรกเป็นหมอนอิงใช่ไหมครับแต่หมอนอิงก็สดใสในระดับหนึ่งสดนิดนึงครับแต่ว่าเพลงนี้จะสดใสแบบขั้นสุดเลยครับสดใสมากๆใช่ครับ
เออวันนี้
เป็นสีชมพูด้วยวันนี้
ใช่ครับธีมน้องเอคือสีชมพูตั้งแต่ชุดแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยครับมีแต่สีพาสเทลซึ่งแบบน่ารักมากๆเลย
เป็นสีโปรดด้วย
ใช่ครับ
วันนี้แฟนๆก็มากันเต็มเลยทั้งแฟนไทยอินเตอร์แล้วยังมีเพื่อนๆดูมันดีแล้วป้ามามาด้วยอ่ะ
ใช่ครับวันนี้มากันเยอะมากๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิก็มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยครับแล้วก็ปามาก็มาด้วยครับปามาไม่ได้บอก
อืม เออ
เหมือน เมื่อเช้าปามาเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อเช้าครับว่าปามาจะมาด้วย
อ่าเซอร์ไพรส์
ปามาไม่ได้บอกก่อนครับเซอร์ไพรส์เลย
แล้วก็มีเฮียมาให้กำลังใจด้วย
อันนี้เฮียก็
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ
รู้ครับว่าเขาจะมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มานั่งข้างหน้าเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ถ่ายรูปรวมกับ
เออ เออ เออ
เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดีอยู่ข้างหลังแล้วก็ขึ้นเวทีมาตอนแรกไม่มีเฮียครับแต่พอมาข้างหน้าปุ๊บเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเราร้องเพลงก็คือแฟนๆก็คือร้องตามได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไปสองสามวันเองครับแล้วทุกคนร้องได้แล้วทั้งเพลงเลยครับอาจจะเหลือแค่ท่อนแรปบางท่อนที่
เออ เออ
อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ฝึกมาครับ
เออ
ว่าไม่สองวันก็คือ
ใช่
เออ
ไม่ถึงสองวันดีเลยล้านวิว
ใช่เธอล้าน กว่าวิวแล้วเออ
อ๋อนานแล้วครับใช่ก็ดีใจมากเลยครับที่จริงๆผมก็ เอ่อตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าอย่างตอนหมอนอิงก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นเอ๊ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าปล่อยไปแล้วทุกคนจะแบบชอบหรือเปล่าครับก็ อยากจะขอบคุณพี่แทนด้วยครับแล้วก็พี่ข้าวเฟโลเฟโลครับที่ร่วมกันแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมาเบลมากๆเลยครับที่รับเล่น เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนี้ครับ
ได้ร่วมงานกับระดับเทพของงานดนตรีอย่างพี่แทนและพี่ข้าวเป็นไงบ้างคะ
โหเรียกได้ว่าเขาเป็นสุดยอดเลยครับผมมาติดตามเพลงของพี่แทนลิปตาแล้วก็วงเฟโลเฟโลด้วยอยู่แล้วครับซึ่งแบบ เราได้ร่วมงานกับเขาแล้วแล้วเขา ผมรู้สึกว่าพี่แทนอะลายเซ็นพี่แทนในการแต่งเพลงคือ จำง่ายและติดหูมากๆเลยครับหลายเพลงที่ผมฟังก็คืออยู่ในหัว มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เราได้ ให้ พี่แทนได้แบบ มาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยแล้วมา featuring ด้วยมาแรปด้วยเป็นเกียรติมากๆเลย
แล้วจริงๆเราร่วมแชร์ไอเดียยังไงกับพี่แทนไหมคะทีแรก
อ๋อก็พี่แทนเป็นคนเอ่อบอกผมว่าการเอ่อเวลาที่พี่แทนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนแล้วก็การที่เราจะเป็นศิลปินได้คือไม่ใช่แค่ว่าจะให้ เอ่อมีคนมาแต่งเพลงให้เราแล้วเราไปร้องอย่างเงี้ยครับคือเราต้องร่วมกันช่วยกันแชร์
งาน
แชร์แบบไอเดียอะไรต่างๆซึ่งเพลงนี้ก็พี่แทนก็ให้การบ้านผมมาเหมือนกันครับตอนแรกพี่แทนก็นัดคุยกันต่อหน้าครับเพราะว่าพี่แทนอยากจะเห็นว่าจริงๆผมมี character แบบไหนเป็นคนยังไงครับก็เลยนั่งนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันถึง concept เพลงด้วยจนได้ออกมาเป็นน้องเอะครับแล้วก็ให้การบ้านมาผมก็ไป list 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 มาครับแล้วพี่แทนก็เอาสิ่งที่ผม list ไปเขียนในเนื้อเพลงด้วยก็คือเพลงนี้ผมได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงด้วยครับ
เป็นช่วงท่อนไหนไหมคะที่เราแบบว่าเป็นแบบเป็นเรามาก
จริงๆทั้งเพลงเลยครับเพราะว่าผมพี่แทนให้ผม
เพลงเลย
list มาสิบอย่างครับประมาณสิบอย่างว่าการกระทำอะไร ของเขาที่ทำให้เราเอ๊ะ
อ่า
อย่างแบบในเนื้อเพลงก็จะมีชอบมากอดชอบมาชมว่าเราเนี่ยน่ารักหรือว่ามองไปกี่ทีก็ชอบส่งยิ้มให้กันตลอดอันเนี้ยครับ
อันนี้พูดถึงใคร
<laughs> พูดถึงทุกคนเลยครับ
อันนี้พูดถึงใคร
ทำไมถึงต้องเป็นแมวนิวอยากรู้แมว
ทำไมต้องเป็นแมวก็ผม อยากแบบอย่างตอนหมอนอินก็หมอนอินก็มีแมวใช่ไหมครับแต่เพลงนี้จริงๆพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับตอนแรกมีกระต่ายด้วยแต่ว่ารู้สึกว่า อยากเป็นแมวอีกครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงแมวด้วยแล้วแบบแฟนๆก็ชอบบอกว่าผมเหมือนแมวก็เลยเป็นแมวให้เลยครับ เอ็ม วี นี้
ในเรื่องในใน เอ็ม วี เนอะน้องแมวของใครอ่ะคามุใช่ไหม
ครับ คือคาหมูครับใช่น้องเป็นแมวดาราครับน้องเป็นเซเลบ
ใช่ไหม
จริงๆตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะเอาจูไลมาเล่นดีไหมแมวที่ผมเลี้ยงครับแต่ว่า น้องไม่ค่อยได้ ถ่ายงานหรือไม่ค่อยได้เจอใครเยอะๆไม่เจอเลยครับกลัวแบบ ถ้าเอาน้องมาถ่ายแล้วน้องอาจจะตื่นคนหรือว่าทำพี่ๆเสียเวลาครับก็เลยใช้น้องที่ professional เลยดีกว่าครับเป็นแมว professional ครับ
อ่ะพูดอ่ะถามอันนี้ก่อนเออกลับกันทีนึงเนอะเพลงเราขึ้นติดชาร์ตแบบอย่างไวมากเออเป็นไงปลื้มแค่ไหน
ดีใจมากๆเลยครับแบบผมก็อย่างคืนวันที่ปล่อยเอ๊ะ
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วพอดีคืนนั้นมีงานพอดีครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตามดูอะไรเท่าไหร่ว่าติดชาร์ตถึงไหนแล้วมารู้อีกทีตอนเช้าครับตอนที่ไปเอ่อ
เอาซ้ำลงก่อนไหม
จำได้ลูก
<laughs> แต่ฉันเหลือแป๊บนึง
ให้น้องหันหลัง
จบ
อากาศค่อนข้างร้อน ตอนที่ไปแฉครับแฉข่าวเช้าว่าอุ้ยติดช้าติดหลายอย่างเลยก็แบบรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยครับแล้วเซอร์ไพรส์ดีใจมากๆครับที่แฟนๆช่วยกันดันน้องเอ๊ะช่วยกัน support แล้วก็ช่วยกันเปิดฟังช่วยกันแชร์ต่อด้วยครับ
คือไปถึงไทม์สแควร์แล้วด้วยตอนนี้
โอ้ยใช่ครับอันนี้ตกใจมากเลยครับที่แฟนๆทำให้เหมือนกันอย่างตอนน้องหมอนอิงก็ได้ไปด้วยครับแล้วครั้งนี้ก็ได้อีกแล้ว
เออ
แฟนๆน่ารักมากเลยครับ
เออพูดถึงตอนถ่าย เอ็ม วี สดใสเหมือนที่ออกมาไหม
โอ้ยสดโอ้โหสดใสสดใสมากๆเลยครับเซตพี่เขาเซตอลังการมากเลยครับเรียกว่า
เออ
เอ็ม วี นี้ DMD Music ก็จัดเต็มมากๆเลยตั้งแต่ตอนหมอนอิงแล้วที่แบบโอ้ยลงทุนไปเยอะมากๆเพลงนี้ก็เซตยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสมากครับตอนถ่ายก็โอ้ยแล้วยิ่งถ่ายกับทางมาเบลแล้วก็พี่แทนด้วยแต่ละคนก็คือเหมือนเขามี energy ที่ดี energy บวกแบบแผ่ออกมาตลอดเงี้ยครับทำให้แบบถ่าย เอ็ม วี ไม่เบื่อเลยครับสนุกทั้งวันเลย
แล้วยิ้มกับมาเบลนี่คือเป็นสายยิ้มด้วยกันน่ารักมาก
เออ
โอ้ยมาเบลน่ารักมากๆจริงๆครับแบบก็ไม่คิด
นี่ชวน
ไม่
ชวนมาเล่น เอ็ม วี แล้วเดี๋ยวนี้ชวนมาทำอะไรอีก
โอ้ยจริงๆก็ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับทางมาเบลใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็อยากจะแบบจีบตัวมาทางพิกซี่เลยครับจีบตัวมา
อ่า
ร้องเพลงด้วยกันครับเพราะว่ายังอยากแบบอยากร้องเพลงด้วยครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ต่อไปข้างหน้า
อาจจะมีครับขอให้มี
เออ
อันนี้รอแล้วนะ
ครับ
เออรอแล้วนะ
คนรอแล้วนะ
รอเลยครับ
เออเพลงนี้เราก็มี challenge ด้วย
ใช่ครับเพลงนี้มี challenge ครับเป็นท่าเต้นครับผมก็เต้นลง TikTok ไปแล้วด้วย
ยากอ่ะท่ายากอ่ะ
เพลงนี้ก็ค่อนข้าง <laughs> ยากอยู่เหมือนกันครับผมก็ฝึกอยู่สักแป๊บหนึ่งเลยครับ
มีมีเราหมายตาใครจะต้องเต้นให้ได้ไหมคะ
ชวนใครบางคนมาเต้นแล้วหรือยัง
ก็มีคนกำลังฝึกอยู่ครับ
เออ
<laughs> มีคนกำลังฝึกอยู่ครับเขาก็บอกว่ายากเหมือนกันครับ
ให้เวลาอีกแค่ไหนอะคะ
อีกเวลาอีกแค่ไหนเหรอครับก็ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวน้องจะตกเทรนไปสักก่อนให้เขารีบเต้นก่อนที่ก่อนที่แบบน้องจะตกเทรนแล้วกันครับผมจะขอให้ไม่ตกครับ
เรื่องนี้จะได้เห็นเต้นคู่กันไหม
เดี๋ยวเห็นแน่นอนครับเห็นอยู่แล้วครับ
เออ
ถามถึงเพลงเกาหลีอ่ากับ
ครับ
special single อ่ะ
โหเพลงเกาหลีครับก็เป็นเพลงที่เป็น Special Single ของผมครับที่ได้ร้องกับศิลปินเกาหลีครับพี่พอลคิมซึ่งตอนนี้ก็อัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับอีกไม่นานเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินไปถ่าย
เออ
เอ็ม วี ที่เกาหลีด้วยครับ
ยังไงเป็นยังไงมายังไงคะแบบโอ้โหแบบพอคิมเลยนะเรา
โหก็ ตอนแรกแบบตอนทาง ดี เอ็ม ดี Music เขาติดต่อครับติดต่อเหมือนติดต่อกับทางนู้นทางนู้นก็ สนใจ เราด้วยเหมือนกันครับก็เลยแบบดีลกันแล้วก็ได้มาร้องเพลงคู่กันเลยซึ่งตอนที่รู้ครั้งแรกครับก็ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่า เด็กตัวน้อยๆอย่างเราครับจะได้แบบ มาร้องเพลงกับ เขาเรียกว่าเป็นตัวพ่อของเพลง โอ เอส ที เกาหลีเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบโอ้ ใช่ครับเซอร์ไพรส์มากเลย
ตอนอัดนี่คืออัดแยกหรือว่าไปอัดด้วยกัน
ไปอัดด้วยกันเลยครับใช่เจอกันเลยครับแล้วก็พี่พอคิมช่วยแนะนำอะไรผมเยอะเลยครับพี่พอคิมคุมอัดเองเลย
แต่ NuNew แบบมีความสามารถในเรื่องของภาษาอยู่แล้ว อันนี้เป็นยังไงบ้างก็คงจะศึกษาข้อมูลเลย
ก็ผมชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วครับเลยอาจจะตั้งชอบฟังมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเลยอาจจะติดสำเนียง เอ่อมาบ้างครับก็เลยเรื่องสำเนียงก็ พยายามทำให้เหมือน native speaker ให้ดีที่สุดครับแต่ว่าเขาก็มีทางฝั่งเอ่อพี่พอคิมเขาก็มีคนไกด์ร้องมาให้ครับก็พยายามแกะแล้วก็ร้องตามครับ
เมื่อไหร่คะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ ต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับ
spoil แนวเพลงสักนิดหนึ่งได้ไหม
spoil แนวเพลงเหรอครับเป็นเพลงอุ้ยเพลงสดใสเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้สดใสเท่าน้องเอะครับแต่เป็นเพลงที่มัน feeling good มากๆเลย
แต่ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม
อาจจะไม่ได้โอ้ไม่เต้นเท่าเอะแน่นอนครับอาจจะถ้าเต้นก็อาจจะแบบ
เออ เออ
นะพอเต้นไม่ได้แบบนี้นะอาจจะอาจจะแบบ
นิดนึง อาจจะมีท่านิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงน่ารักครับ
จะบินไป เมื่อไหร่อ่ะ
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
บอกไม่ได้แต่ว่าก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวพร้อมครับแล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายด้วยครับเพราะว่าวางแผนไปแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนครับต้นปีหน้าครับ อีกจริงๆต้นปีหน้าพูดเหมือนนานแต่ว่ามันจะปีใหม่แล้วครับก็อีกไม่นานแล้วครับ
เออเรียกว่าแฟนๆก็คือ ได้ฟังเพลงเราต่อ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 กันเลย
ใช่ครับตอนนี้แบบมี plan วางไว้เยอะพอสมควรเลยครับ
เป็นสาม
ซิงเกิลสามก็วาง มีอัดไปบ้างจริงๆซิงเกิลอื่นน่ะก็ plan ไว้แล้วเหมือนกันครับอัดมีอัดไปบ้างแล้วบางเพลงด้วยครับแต่ว่า ก็กำลังดูอยู่ครับว่าซิงเกิลสามจะเอาเป็นแนวเพลงแบบไหนดีเพราะว่ามีเพลงที่แบบ ทาง ดี เอ็ม ดี Music เขาก็จีบพี่พี่ๆที่แบบนักแต่งเพลงมาแต่งให้หลายคนเลยแล้วก็ต้องเลือกครับว่าซิงเกิลสามจะเอาแบบไหนดี
แล้วอย่างตัวเราอะอยากได้เป็นแบบไหน
ซิงเกิลสามเหรอครับอืม ซิงเกิลแรกฟังสบายซิงเกิลสองน่ารักสดใสซิงเกิลสามก็ ล็อกเหรอ
ล็อกเลย
<laughs> เพลงเราลอเล่น อาจจะเป็นเซ็กซี่เหรอครับโอ้ยเซ็กซี่ ยังไม่เซ็กซี่หรอหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพลงเศร้าอกหักแบบน้ำตาแตกเลยก็ได้นะครับ
แต่ว่าก็อยากดูนะเซ็กซี่นะ
เออ
<laughs> <laughs> เดี๋ยว
อาจจะมีอาจจะมีอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รอรอ
รอลุ้นรอลุ้น
ครับ
อ่ะอ่ะ DMD Land
อ๋อใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
DMD Land นี่ครับ ถ้าอยากดูเซ็กซี่ดูใน DMD Land ได้ครับ
เอาแล้ว
โอ้ย spoil แล้วสิ
เออ
<laughs> DMD Land
เซ็กซี่เบอร์ไหนเซ็กซี่เบอร์ไหน
เซ็กก็มีเซ็กซี่อยู่ครับ แต่ระดับไหนก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เฮียเฮียให้ใช่ไหมเฮีย
อะไรนะครับ
โอ้โห
เฮีย
เซ็กซี่
ก็ให้แหละครับ
เอ๊ะทำไมดูแบบ
<laughs> เอ๊ะแต่ DMD Land
เอ๊ะทำไมดูเอ๊ะ
DMD Land มีอะไรให้เอเยอะเลยครับ มีอะไรให้แบบมีโชว์ที่คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นจากผมกับเฮียด้วยครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบผมหรือเฮียหรือว่าผมกับเฮียคู่กันนะ ก็คือมีผมกับไป collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิด้วย บางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่สองคน อาจจะเป็นสามสี่ห้าหกคนเลยครับว่าก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะโชว์มาเป็นรูปแบบไหนครับสำหรับใครที่กดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ สิบสาม มกราครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด ตอนนี้ยังเหลือบัตรอยู่ครับ อยากให้ทุกคนกดไปดูกันจริงๆนะ อยากให้ทุกคนไปแบบไปให้กำลังใจเราวันนั้นครับ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็กดบัตรสตรีมมิ่งก็ได้ครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แค่ไหนคะ ขอท่าความใหญ่ของเซอร์ไพรส์ DMD Land
โหใหญ่กว่า backdrop อันนี้เลยครับ ใหญ่กว่าเลยครับ
พลาดไม่ได้แล้วล่ะจุดนี้
ใช่ครับพลาดไม่ได้เลย
เวทีมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเอ่อโชว์ที่ Impact ด้วยครับ ใหญ่มากๆเลยครับ แบบ ก็ไม่รู้เราไม่เคยไปยืนตรงนั้นด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่าไปยืนที่ Impact แล้วเราจะเป็นยังไงจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับ บางทีอาจจะก็มองได้หลายมุมว่า มีแฟนๆไปหาเยอะก็ตื่นเต้นมากครับ แต่บางทีอาจจะแบบเยอะหรือแฟนๆอยู่ไกลเกินจนแบบ อืม ก็คงอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าเป็นอย่างแรกครับน่าจะตื่นเต้นมากๆ
เออการตักอ่ะ
Survivor
Survivor ครับใช่ตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วด้วยครับ เปิดกล้องไปบางส่วนแล้วครับ แต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่ครับ ยังบอกอะไรได้ไม่ค่อย ยังบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
ไม่เคยยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่า
ยังบอกไม่ได้เลยครับ ใช่แต่มีคนเป็นซอมบี้แน่นอนครับอุ๊ย
เออเอา เอ๊ะคนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แหละ
ก็เป็นซอมไบเวอร์
บอกได้แหละครับ
เออ Survivor ต้อง
มันก็ต้องมีคนเป็นโล
ก็ต้องมีซอมบี้อยู่แล้วครับ
มีไหม
ใช่แต่ว่าจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะฝากดีไหมคะฝากซิงเกิลฝาก
เออฝากอ่ะ ฝาก
ครับ
DMD Land Survivor
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงเอะด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน showcase ของเพลงเอะนะครับ เป็นซิงเกิลสองของ NuNew เลยครับ ก็เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเวลาฟังครับ เพราะว่าผมตั้งใจร้องแล้วก็ตั้งใจใส่ความสุขตอนที่ร้องเพลงนี้ลงไปเยอะมากๆเลย ยังไงก็อยากให้ทุกคนไปเอ๊ะกันทุกวันเลยครับ แล้วก็ รับฟังได้ที่ YouTube ดี เอ็ม ดี Music ครับ แล้วก็หรือทุกคนจะขอไปที่คลื่นวิทยุต่างๆก็ได้นะครับ พี่ดีเจ ใจดีเปิดให้แน่นอนครับอยากให้แบบ
ขอกี่ล้านคะ เอากี่ล้านดี
เวล อะไรนะครับ
เอากี่ล้านดี
เอาคิดโอ้ยอยากให้ไปถึงแบบหลายๆล้านเลยครับ ใช่ไปอยากให้ไปได้ไกลกว่าหมอนอิงด้วยครับ อยากให้น้องเอไปได้ไกลๆเลยครับ ยังไงก็ฝากเปิดฟังกันบ่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝาก Special Single ด้วยครับ ที่เป็นซิงเกิลพิเศษที่ผมร้องกับพี่พอลคิมครับศิลปินเกาหลีก็เดี๋ยวต้นปีหน้าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ฟังแน่นอนครับ ใช่ครับ แล้วก็ขอฝาก DMD Land ด้วยครับ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของบ้านดูมันดิของผมเลยครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขึ้นโชว์เยอะมากๆเลยครับ ก็มีโชว์ ที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาหลายโชว์มากๆ ใช่ก็อยากให้ทุกคนกดบัตรไปดูกันนะครับ ก็วันที่ สิบสาม มกรานี้ครับ ที่ Impact เมืองทองธานีครับ แล้วก็ อ๋อแล้วก็มี Zomvivor ครับ อย่างสุดท้ายครับ ก็เป็นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่มากๆของบ้านดูมันดิพวกเรานะครับ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ ซึ่งรู้สึกว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีซีรีส์แนวนี้เยอะมากสักเท่าไหร่ครับ ก็เรื่องนี้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับ แล้วก็ได้นักแสดงระดับตำนานมาร่วมแสดงด้วย เปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บางส่วนยังไงก็ฝากรอติดตามภายในปีหน้าแน่นอนครับ
ขอย้อนถามพอเอ่อ
ครับ
special เอ่อซิงเกิลจะมีโอกาสพาเขามาไหม
พาเขามาไม่แน่ใจครับ แต่ว่าถ้าเราไปหาเขาน่าจะมีนะ <laughs> ถ้าเราไปหาเขาที่นู่นน่าจะมี
ลองจีบหน่อยลอง
เออลองจีบลอง
ครับ
ลองจีบ
จีบ
แต่ถ้าพาเขามาล่ะครับ เดี๋ยวต้องลองติดต่อดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะพี่พอลคิมจะสะดวกไหมครับ เพราะว่าคิวงานคิวงานเขาน่าจะแน่นมากๆเลยครับ จริง ๆ หาคิวถ่าย เอ็ม วี นานพอสมควรเหมือนกันครับ กว่าจะแบบคลิกลงตัวกันครับ ใช่
ตาม
เราติดตามเลย
ขอ ท่านิดนึงละกัน
เอ๊ะล่ะครับ
เต้นเอ๊ะนิดนึงเอา
เต้น
challenge เราอ่ะมันยากไง
ก็ยาวเหมือนกันนะครับ
เออ
ก็จะมาจาก
กรุบกริบกรุบกริบ
เออ
ฉันต้องมี something แน่เลย เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าเธอได้เตรียมหัวใจพื้นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ ประมาณนี้เตรียมหัวใจพื้นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ ประมาณนี้ครับ
น่ารัก
อีกครึ่งฮุกก็อุ้ย ฝากทำ challenge ด้วยนะครับ สาธุครับร้อยล้านวิว
เร็ว
สาธุเก้าเก้าครับ